คุณผู้ชมเอาจริงผมไม่ค่อยได้กินข้าวต้มแห้งเท่าไหร่แต่นี่คืออร่อยมากจริงๆแล้วตัว top ต่างๆหมูต่างๆคือเขาให้มาแบบชิ้นใหญ่ๆเอาจริงๆแทบไม่เห็นข้าวแล้วอยากได้เป็นหน้าไหนก็คือสั่งได้อันนี้คือข้าวต้มแห้งหรือว่าถ้าใครอยากกินแบบร้อนๆเป็นข้าวต้มแบบปกติแล้วก็แจ้งได้ใช่ไหมน้องพัด
แจ้งได้ครับ
ถ้าพูดถึงร้านข้าวต้มแห้งคุณนิดนะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยในรสชาติความอร่อยของเขาอยู่แล้วแต่สำหรับในสาขาที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับกับสาขาลาดพร้าวร้อยหนึ่งที่นี่พิเศษกว่าทุกสาขาเพราะว่าเจ้าของร้านน้องเป็นเด็กพิเศษนะครับอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเองนะครับเขาตั้งใจเปิดร้านนี้ขึ้นมาจากความชื่นชอบการกินข้าวต้มเป็นการส่วนตัวทำไมน้องเขาถึงตั้งใจที่จะเปิดร้านข้าวต้มแห้งคุณนิดที่บ้านแห่งนี้และมีเมนูอะไรน่าอร่อยให้เราได้ติดตามกันบ้างเดี๋ยวไปพบกับน้องข้างในกันเลยครับ และที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี้นะครับก็คือเจ้าของร้านคนเก่งที่ผมพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับน้องพัดสวัสดีครับน้องพัดครับ
สวัสดีครับ
โหยน้องพัดพี่เห็นแต่ละเมนูที่วางอยู่บนโต๊ะตรงนี้แล้วจริงๆแทบอยากจะเบรกการคุยไว้แล้วก็เริ่มกินเลยเพราะว่ามันน่ากินมาก
ครับ ใช่ครับมันน่ากินเลยครับ
ทุกเมนูน่ากินมากจริงๆนะครับมันเป็นมาเป็นไปยังไงทำไมจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนทำไมเราถึงเฮ้ยเปิดร้านข้าวต้มขึ้นมาในบ้านของเราเอง
ครับ ผมอยากมีงานทำอยากมีรายได้ พอดีผมไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอบอกว่าให้หาอะไรทำที่บ้านน่าจะเหมาะสมกับผมมา
ครับ
คุณแม่ก็เลยแบบบอกว่าอันนี้ซื้อแฟรนไชส์มาดีกว่า จะได้ให้ผมทำอะไรที่บ้านน่าจะเหมาะสมกว่า
อ่าอ่า อ่าพอมาทำเองแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกครับ
อ่า
เพื่อนๆก็มากันเต็มเลย
อย่างที่เปิดในบ้านคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าข้างหลังคือแบบร่มรื่นมากแล้วบ้านน้องพัดคือน่าอยู่มากแล้วเขาใช้พื้นที่ส่วนหนึ่งของบ้านในการเปิดเป็นร้านมันบรรยากาศมันร่มรื่นมาก
ครับ ใช่ครับ
นะครับมันกินข้าวต้มแบบเพลินๆไปเลยนะ
ใช่ครับต้มครับ
อ่าทีนี้มาดูแต่ละเมนูบ้างนะฮะเยอะมากตรงนี้เราจำได้หมดไหมว่าแต่ละเมนูชื่ออะไรบ้าง
ครับ เกาเหลาต้มยำน้ำปลาช่อครับ
นี่ อ่าคำว่าบะช่อนี่คืออะไรคำว่าบะช่อคือแบบหมูที่เขาผ่านการหมักมาแล้วมันจะนุ่มมากดูโอ้โหกินกับข้าวเปล่า top ด้วยไข่ออนเซน
ไข่ออนเซ็นครับ
ว้าวนี่เด้งๆเลยเด้งๆเลยนี่นะฮะพี่พี่ขอชิมไปด้วยแล้วพูดไปด้วยได้ไหม
ได้เลยครับ ได้ครับเชิญครับ
นะ นี่คือเกาเหลาบะช่อนะครับโห
อร่อยไหมครับ
โอ้ยอร่อยจริงๆมันสามารถที่จะกินเปล่าๆก็ได้หรือว่ากินกับข้าวสวยก็ได้
ใช่ครับ บางคนก็สั่งข้าวสวยแล้วก็มากินกับเกาเหลา
แล้วมีไข่ออนเซนด้วยเด้งๆเลยนะฮะถัดจากเกาเหลาบะช่อไข่ออนเซนตรงนี้ไปเมนูไหนดีนี่
เมนูนี้เลยครับบะหมี่คลุกแห้งครับ
ฮะ บะหมี่คลุกแห้งอ๋อเป็นไก่อบ
ครับ
ก็คือเราเลือกหน้าได้ว่าเราอยากจะได้เป็นหมูกรอบก็ได้
ใช่ครับ
หมูอบก็ได้
ใช่ครับ
หรือว่าไก่อบก็ได้นะครับแล้วก็ยังมีไข่ออนเซนด้วยนะครับตัวบะหมี่นี่ขอชิมหน่อย
ใช่ครับ
เดี๋ยวมัน top มาด้วยไข่ออนเซน top มาด้วยความเนี่ย ความต้มยำ
ใช่ครับต้มยำ
อื้อหือ
ต้มยำของเราทีเด็ดครับ
อร่อยมากแล้วต้มยำอร่อยมากหอมจริงหอมถั่วหอมพริก
ใช่ครับ
มะนาว
กระเทียมเจียวเราไม่เราเจียวเองแต่ว่าเราไม่ได้แบบสำเร็จครับเราเจียวเองทุกคืนทุกวันนะครับ
อื้อหือ อัดมาแบบแน่นๆเลยนะพูดถึงบะหมี่เมื่อกี้นี้อันนี้ก็อย่างที่เราบอกไปว่าเป็น
ต้มยำ
หน้าไก่ไก่อบต้มยำเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
บะหมี่หมูรวม
หมูรวมหมูรวมหมูรวมในที่นี้ถ้วยนี้มีอะไรบ้างครับ
หมูกรอบหมูอบหมูปลาช่อ
นี่ นี่คือ part ของบะหมี่นะครับก็จะมีให้ได้ชิมกันสำหรับใครที่ชอบเป็นสายเส้นแต่สำหรับใครที่ชอบเป็นข้าวที่นี่ก็มีข้าว คือเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่า เปลี่ยน
ครับเปลี่ยนเปลี่ยนแบบ
จากเส้นเป็นข้าว
จากเส้นเป็นข้าวใช่
อ่าจากเส้นเป็นข้าวนะครับอันนี้ก็เป็น
ข้าวไก่อบครับ
ข้าวหน้าไก่อบนะฮะ ไก่อบอร่อยมากอันนี้คือ
ข้าวหมูกรอบครับ
ข้าวหมูกรอบถ้าใครอยากกินแบบเน้นๆหมูกรอบเน้นๆเยอะๆสั่งมาเป็นจานแยกได้
ใช่ครับเน้นเป็นจานหมูกรอบครับดูสิครับ
คุณดูคุณดูชั้นก่อนอ่ะอันดับแรก ชั้นของมันหมูไม่ได้เยอะมากนะคือเป็นเป็นหมูที่คัดมาแล้ว
ใช่ครับ มาแล้วต้องกินหมูกรอบทุกคนครับ
อ่ะมาแล้วต้องสั่งนะครับ
ครับ
มันเป็นความกรอบแบบกรอบแบบบางๆอ่ะด้วยความที่ตัวชั้นหนังไม่ได้แบบเยอะแยะ
อันนี้อันนี้เราอบนะครับเราไม่ได้ทอด
อืม
เราไม่ได้ทอดเราแบบอบเลย
เป็นหมูกรอบอบซึ่งทำใหม่
ใช่ครับทำใหม่
ทำใหม่นะครับไม่ได้มีแบบค้างคืนทุกเช้าต้องมาทำใหม่นะฮะอ่ะนอกจากหมูกรอบตรงนี้ก็มีหมูอบด้วย
ทุกเช้า ไม่ได้มีค้างคืนครับใช่ครับ หมูอบครับ
หมูอบเรากินกับน้ำจิ้มอะไรครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครับหรือคุณจะใส่ซีอิ๊วดำก็ได้แล้วแต่คนครับแล้วแต่ครับแล้วแต่
อ่ะแล้วแต่เลยแล้วแต่เลย อ่ะ
หรือบางคนไม่ชอบเผ็ด
แล้วแต่ชอบนะครับ
แล้วแต่ชอบครับใช่
หืมมีน้ำจิ้มแจ่วด้วย
ใช่น้ำจิ้มแจ่ว
สายแซบหน่อยเนาะสายแซบหน่อยอู้ หืม
โอ้โห
อยากกินด้วยไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
โอเค
ผมกินข้าวมาแล้วครับ
อืมโหแซ่บอร่อยโอ้โหดีมาที่เมนูเด็ดของร้านนั่นคือข้าวต้มแห้ง
ครับ ใช่ครับข้าวต้มแห้ง
อย่างถ้วยนี้นี่คือข้าวต้มแห้งหมูรวม
ครับ
ข้าวต้มแห้งมันแตกต่างจากข้าวต้มธรรมดาทั่วไปยังไงในมุมมองของเราน้องพัด
เออไม่ไม่มันไม่มีน้ำครับ
อ่ะอย่างแรกเลยคือไม่มีน้ำแน่ๆ
มันไม่มีน้ำใช่ครับมันไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำแน่ๆเขาไม่ใช่แค่ตักข้าวขึ้นมาแล้วก็ top ด้วยเนื้อสัตว์ต่างๆนะแต่เขามีน้ำซอสถูกเปล่า
ครับ เต้าเจี้ยวครับ
อ๋อนี่มี
เต้าเจี้ยวครับ
มีเต้าเจี้ยวที่เป็นน้ำจิ้ม
ใช่ ใช่ครับ
หรือกินแค่นี้จริงๆก็มีรสชาติแล้วเพราะว่าตัวน้ำซอสก็มีราดอยู่ตรงข้าวตรงนี้ไปแล้ว
ใช่ครับมันก็จะมีน้ำแบบน้ำน้ำราดแบบนิดนึง
อ่าเดี๋ยวผมจะลองกินแบบที่ยังไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวดูก่อนนะฮะเขาบอกวิธีการกินข้าวต้มแห้งถ้ากลัวมันฝืดคอเกินไปอ่ะทุกๆเมนูของข้าวต้มแห้งเขาจะมีน้ำซุป เสิร์ฟมาด้วย
ใช่ครับน้ำซุปเราต้องชิมน้ำซุปครับ
อืมคุณผู้ชมเอาจริงผมไม่ค่อยได้กินข้าวต้มแห้งเท่าไหร่แต่นี่คืออร่อยมากจริงๆแล้วตัว top ต่างๆหมูต่างๆคือเขาให้มาแบบชิ้นใหญ่ๆเอาจริงๆแทบไม่เห็นข้าวแล้วอยากได้เป็นหน้าไหนก็คือสั่งได้อันนี้คือข้าวต้มแห้งหรือว่าถ้าใครอยากกินแบบร้อนๆเป็นข้าวต้มแบบปกติแล้วก็แจ้งได้ใช่ไหมน้องพัด
แจ้งได้ครับ
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีอีกหลากหลายเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยก็
ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบข้าวหมูอบข้าว
อืม ไก่
ไก่อบ
อบใช่
นะครับทุกอย่างทุกๆเมนู ทั้งน้องพัดแล้วก็ทีมงานของร้านตั้งใจทำทุกเมนูเลย
ใช่ครับ ตั้ง ตั้งใจจริงๆครับ
อืมเขาไม่ได้มีแค่เมนูแค่นี้
ยังมีพุดดิ้งน้ำสมุนไพรอีกครับ
นี่ อืมน้ำสมุนไพรนี่ก็บอกว่าทำเองด้วย
ใช่ครับทำเองครับ
นี่นะฮะอ่ะอันนี้คือน้ำอะไรครับ
ตะไคร้ครับ
น้ำตะไคร้นะครับ พิมพัฒน์นะฮะ มีชื่อแบรนด์ด้วย
พิมพัฒน์พิมพัฒน์ครับ
พิมพัฒน์คือชื่อใครครับ
พิมพ์ลำพาก็คือชื่อแม่ผมครับ แล้วก็พัฒน์ก็ชื่อพัฒน์ครับ
ฮะ อ๋อ
ก็คือผม
นี่คือน้ำตะไคร้ มีน้ำอะไรบ้าง น้ำตะไคร้ น้ำเก๊กฮวย
อัญชันเก๊กฮวย
นี่ฮะ
กระเจี๊ยบ
อ่า อันนี้น่าจะกระเจี๊ยบนะครับ อันนี้ก็อัญชัน แล้วสำหรับใครที่กินอาหารคาวไปแล้ว พวกข้าวต้มบะหมี่ต่างๆ เรียบร้อยไปแล้ว นี่นี่คุณต้องตบท้ายด้วยของหวาน นี่ก็ทำเอง
พุดดิ้งครับ พุดดิ้งมะพร้าวครับ
นี่คือพุดดิ้งมะพร้าวนะฮะ นี่นี่นี่อ่ะ โอ้โห
คือปกติเขาจะดื่มก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยช้อนครับใช่ใช่อย่างนั้นแหละครับ
นี่
มันคือทีเด็ดของร้าน
ดื่มเอานมสดก่อน
ใช่ เหมือนเหมือนแบบเต้าหู้นมสดอะครับ แต่ว่าดื่มแล้วค่อยตักต่อ
อืม
มันจะดีครับ
มันไม่หวานมากอ่ะ มันสามารถแบบยกดื่มได้เลยเหมือนน้องพัดบอกอ่ะ
ใช่ครับ ยกดื่ม
มันเหมือนเรา มันเหมือนเรากินนม
นมนม
กลิ่นมะพร้าวอ่ะ
อ่านมมะพร้าวประมาณนั้นครับ
เออ ครบครันจริงๆ
ครบครันใช่
กับร้านนี้นะครับ อิ่มท้องด้วยเมนูหลักไปแล้ว ได้น้ำสมุนไพรคลายร้อน
ได้ได้ตกท้ายพุดดิ้งมะพร้าวครับ
อันนี้คือจบพี่อาร์มฝากให้น้องพัดชวนเพื่อนๆ ชวนคุณผู้ชมที่ดูเราอยู่ตอนนี้หน่อยว่า ให้มาอุดหนุนเราที่ร้านนี้
ครับ ขอฝากร้านด้วยครับเชิญข้าวต้มแห้งคุณนิดสาขาลาดพร้าวร้อยหนึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆ
อืม
พี่น้องหรือใครมาอุดหนุนได้นะครับ
แล้วที่ร้านของเรานี่มีวันหยุดไหมคะหรือว่าเปิดทุกวันเลย
มีวันหยุดวันพุธครับ แล้วก็เปิด สิบโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งครับ
สิบโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นยกเว้นวันพุธ
ห้าโมงเย็นครับ
ถ้าคุณมาวันพุธคุณจะไม่ได้กินนะ
ไม่ได้ทาน
เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นให้รวมถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆ มีสั่งออนไลน์ได้ด้วย
สั่งอะไร Grab Robinhood LINEMAN ครับ
นะสามแอปพลิเคชันนะครับ สั่งก็ได้ข้าวต้มแห้งคุณนิดลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับสามสีรีวิวมาเยือนถึงนี่การันตีเลยครับว่าร้านนี้อร่อยนะครับ พี่อาร์มมอบสติกเกอร์นี้ให้น้องพัดแปะหน้าร้านเลยนะ
ขอบคุณครับ